ยายเกมนี้ดีกว่า ออกจากเกม อีกเกมหนึ่ง อันนี้เข้าผิดค่ะ อันนี้สไลด์ สวัสดีค่ะพบกับคุณยายนะคะ มาเล่นเกม ไบร์ทเข้ามาแล้วเหรอไบร์ท สวัสดีไบร์ท คุณยายกำลังทำคลิปอยู่นะ มีไบร์ทเข้ามาเล่นด้วยค่ะ ไบร์ทกับไบร์ท <laughs> มันเข้าไปได้ไงอ่ะ มันมีร่องเหรอ ว้าวผิดอีกแล้ว ยายกำลังฝึกนะคะ กำลังฝึกเล่น อยู่ที่เนี่ยค่ะ สายรุ้ง ที่ไอ้ช่วงช่องเนี้ย เรากระโดดไม่ผ่านไง ไบร์ทเขาคอยดูแลค่ะ ไป มาต่อแล้วไบร์ท ยายพยายามอยู่ บางที มันเป็นช่องเล็กๆไง ว้าว ตูมตูม โอ้ ไม่สวยเลยมาท่าไม่สวยเลย จุดเช็คที่หนึ่ง เช็คที่หนึ่ง อ่ะ กล่องหายเอาใหม่เอาใหม่ ทำไมกล่องหายล่ะ กล่องไม่ทันล่ะ นั่งไปเขาถึงจะยอมถ้ายืนแล้วกล่องหาย ยืนแล้วกล่องหายไปทันทีเลย ทำให้เรา มองไม่เห็น <laughs> ค่ะ โอ้ย กล่องมันไม่ยอมออกจากตัว กระโดดตู้ไปจุด checkpoint ที่สอง นี่ถ้าซื้อเรือ150นี่เขาบอกให้ไปข้างๆ สุดท้ายก็ต้องว่ายน้ำไปอยู่ดี ไม่ซื้อเรือเราก็ต้องว่ายน้ำไป เหมือนกับถ้าเราไม่ขับรถเราก็ต้องวิ่งขึ้นไปให้ได้ ทำไงที่จะให้ผ่านไปแต่ละด่าน บอกที่อยู่การฝึกฝนค่ะสำหรับคนอายุ58 ขวบเท่าคุณยาย <laughs> นะคะถ้าจะเล่นให้เก่งเราต้องฝึกฝนบ่อยๆจะได้เล่นกับหลานๆได้ ตกยุคค่ะเป็นคนที่ไม่ตกยุค ก็ของฟรี ขาลงดีหน่อย แต่ช่วงขาขึ้นเนี่ยเคยเข้ามาเล่นครั้งหนึ่ง มีขาขึ้นต้องขับรถ แล้วคุณยายขับรถในเกมไม่เก่ง นั้นยากมากเลย ต้องวิ่งขึ้นเลยค่ะ สูงมากๆ แต่ตอนนั้นมีเจแปนค่ะ มาช่วย ให้กำลังใจคุณยาย พาคุณยายวิ่งขึ้นจนถึงเส้น จุดพอยต์จุดไหน ไปกันอย่างทุรักทุเล ติ้ว ถึงแล้วจุดพอยต์ต่อไป จุด checkpoint ต่อไป นี่ให้ทำอะไรเนี่ย ขอดูก่อน ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอมองหน่อย มันคืออะไร มันคืออะไร จะไปด้านนี้นะ เพราะทางนั้นมันลงเขาแล้วอ่ะ ไฟ ขึ้นของฟรีค่ะ ได้สองคนนะคะ คนละฝั่งสิคะ มานั่งตักเขาทำไมเดี๋ยวไปไม่ได้ นั่งคนละฝั่งจะได้ balance เก่งมากค่ะ เหมือนกันเละเลย <laughs> ฝาแฝด มีสาวน้อยฝาแฝดมาเล่นกับคุณยายพอดี ค่ะอันนี้ที่เราจะต้อง ขับรถไปสูงๆเนี่ย คุณยายไปไม่ได้นะขับรถเนี่ย ไปเขาได้ปะ ว่า เขาขับรถเก่งจังเลยเราขับรถไม่เก่ง เราก็ต้องวิ่งขึ้นไปค่ะ ซ้ายวิ่งขวา เพื่อจะลดทอนความสูง ชันน่ะเขาเรียกมันชันเราก็ต้อง ค่อยๆวิ่งค่อยๆกระโดดไปวิ่งกระโดดไปแบบนี้เห็นไหมคะคุณยายผ่านได้ นี่ ขับรถไม่เป็นเราก็วิ่งมา ค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ว่าจะต้อง วิ่งแบบ ซิกแซก เป็นเทคนิคการวิ่งขึ้นที่สูง ที่คุณยายกับเจแปนคิดค้นกัน สองคน ช่วยกันขึ้น ว่ากดปุ่มกระโดดในแช่กันเลยค่ะ ส่วนจอยก็จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จนกว่าจะถึงเห็นไหมคะสูงจริงๆใช้เวลากระโดดพอประมาณ ไม่ได้เลยหยุดเดี๋ยวจะตุย โดดมาตั้งไกลแล้วเดี๋ยวกระเด็นลงไปแล้วยุ่งเลย ถึงแล้วค่ะ โอ้ยอีกหนึ่งช่วง เห็นความสูงเขาไหมคะเนี่ย สูงประมาณ 85 องศาเลย ยายก็ได้เปิดเรนโบว์ด้วยนะคะ เรากดเอาไว้ก่อน นะคะคุณยายจะมีเปิดเรนโบว์ด้วยหนึ่งอัน กดเอาไว้ให้รู้ว่าเราได้แล้วหนึ่งอันค่ะ ผ่านไปแต่ละ ด่านนะคะเขาก็จะมี รางวัลพิเศษให้ เป็นอีกหนึ่งชั้น คุณยายมาเล่นที่ โน้ตบุ๊กนะคะ ใช้จอยเกมในการคุม ถึงละใกล้ถึงความจริง นี่ ถึงแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ เราเล่นไม่เก่งเราก็ต้องฝึกฝน ไม่มีอุปสรรคสำหรับคุณยายค่ะ ถ้าคุณยายอยากเรียนรู้คุณยายก็ต้องทำให้สำเร็จ ต่อไปก็จะ ขึ้นบันได ค่อยยังชั่วหน่อยขึ้นง่ายกว่า ขึ้นง่ายกว่ากระโดดเมื่อกี้เยอะเลย แล้วก็จะเห็นสีสันสวยๆไปเรื่อยๆนะคะ นี่ผ่านมาได้อย่างง่ายดาย นี่ต่อไป รับเกม รับเกียร์ฟรี ถึงห้อง VIP ห้อง VIP ต้องทำอะไร เพราะห้องนี้เข้าไม่ได้ เพื่อซื้อ VIP เก่งมาก อันนี้ไม่มีคะแนน ไม่เห็นคะแนน แล้วเราจะเอาอะไรไปซื้อ มีปืนเรนโบว์ที่ได้ เห็นมีแต่ปืนเรนโบว์ที่ได้ ได้สองกระบอกเลย ยิงอะไรเนี่ย สอนเขาให้เข้าห้อง VIP แต่เราไม่มีหรอก ซื้อ Robux ค่ะ คุณยายไม่มี Robux เข้าไม่ได้ ยังไม่เพียงพอ เขาก็ไม่เห็นมีปุ่มเงินให้เลยอะ เราเดินทางกดเลือก ขยายบินรถยนต์ Robux ได้รับการยกย่อง บริจาค Robux ได้รับการยกย่องนี่คืออะไร ตรงนี้จะเข้ายังไงอ่ะ ถ้ากดตรงนี้ ติด มาถึงตรงนี้ติดอีกแล้ว อ๋อ ไปฝั่งนู้นได้ คุณยายติดทุกทีเมื่อถึงตรงนี้ เดี๋ยวรีเซ็ตก่อน ติดต้องปลด ตัวเองออกเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตนะคะ VIP เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าไปธรรมดา นี่ค่ะ เริ่มต้นใหม่นี่เอง เท่ากับคุณยายจบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย ที่คุณยายมากับใบเมื่อกี้อ่ะก็จุดนี้เลย แสดงว่าคุณยายผ่านแล้วหนึ่งรอบ ใช่เลย พอมาฝั่งนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วค่ะ คุณยายผ่านไปแล้วจริงๆ โอเค คุณยายผ่านแล้วหนึ่งรอบ คุณยายทำสำเร็จนะคะ เย้ ได้ปืนไรเฟิลเป็นของขวัญ2อย่าง มันก็จบแล้วสำหรับการ งานการไลฟ์ที่ สำหรับการไลฟ์ที่ OBS นะคะ อ๋อ ถ้าย่อส่วนมันจะเป็นแบบนี้